สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ Lisaway นะครับ วันนี้นะครับผมพาทุกคนไปดูสื่ออีกหนึ่งสื่อครับเป็นสื่อจากต่างประเทศนะครับสื่อนี้มีชื่อว่า SONHABERLER นะครับเป็นของ Turkey นั่นเองครับทางด้านสื่อของ Turkey นะครับเขาก็ลงในเว็บไซต์ของเขานะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์เว็บไซต์เอาไว้ให้ด้วยนะครับเป็น SONHABERLER Turkey นะครับ เขาลงประวัติของน้องลิศของเรานะครับเอาไว้แบบโอ้โหผมมานั่งแปลแล้วเนี่ยแน่นหนาจริงๆนะครับมีประวัติทุกย่างก้าวของน้องเลยก็ว่าได้นะครับเดี๋ยวผมพาไปดูว่าประวัติที่เขาลงเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับอาจจะบอกเล็กๆน้อยๆนะไม่บอกหมดเพราะว่ามันเยอะจริงๆนะครับแล้วก็บางส่วนเรารู้กันอยู่แล้วนะก่อนจะไปเข้าเรื่องนะครับผมฝากถึงแอนตี้สักเล็กน้อยนะครับบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไอแอนตี้ที่บอกว่าน้องไม่ใช่ระดับโลกเนี่ยไปเปลี่ยนความคิดสมัยนะครับเพราะว่าคุณลองคิดดูนะครับถ้าเขาไม่ได้ดังระดับ World Class ระดับโลกเนี่ยเว็บไซต์สื่อข่าวต่างประเทศต่างๆนานาเนี่ยไม่มานั่งหาประวัติเขานะครับอย่างเว็บไซต์ที่ผมยกขึ้นมาวันนี้เนี่ยก็เป็นเว็บไซต์สื่อข่าวของ Turkey นะครับแล้วก็หาประวัติ detail น้องมาเนี่ยเรียกว่าทุกมุมเลยดีกว่าครับเพื่อที่จะถ่ายทอดออกไปนะครับให้คนในประเทศของเขาได้รู้จักน้องของเรานะครับแบบเต็มๆรู้ที่มาที่ไปทุกย่างก้าวของน้องลิศนะครับเพราะงั้นถ้าไม่ดังจริงไม่ world class จริงไม่มีใครมานั่งหา detail ข้อมูลนะครับเพราะงั้นฝากแอนตี้นิดนึงครับเปลี่ยนความคิดสมัยนะครับ เรามาเข้าเรื่องกันครับกับเว็บไซต์ซอบารัตของทางด้าน Turkey นะครับเขาก็พาดหัวข่าวเอาไว้ว่าลาลิสามโนบาลคือใครมาจากไหนอายุเท่าไหร่นะครับ ลิซ่าหนึ่งในสมาชิกจากวงเกาหลีใต้ที่ทั่วโลกกำลังจับตามองกันอย่างใกล้ชิดนะครับ อันนี้ก็คือหัวข้อที่เขาพาดเอาไว้นะครับแล้วก็มีอีกหนึ่งประโยคนะครับที่รู้สึกว่ามันโดนใจนะครับเขาบอกว่าลิซ่าเป็นนักร้องเพลงป๊อปชาวไทยที่อยู่ในกลุ่มนักร้องชาวเกาหลีใต้เธอเนี่ยเปรียบเสมือนพายุที่กำลังพัดพาโลกใบนี้ไปนะครับ เปรียบน้องของเราเป็นพายุกันแล้วนะครับก็ชั่วโมงนี้สาวน้อยของเราก็รุนแรงเปรียบดังพายุจริงๆครับพาดหัวได้ดีมากๆเลยเรามาเข้าเนื้อหากันครับเดี๋ยวผมจะแปลให้ฟังบางส่วนนะครับเขาบอกว่าน้องนะครับเป็นนักเต้นหลักนะครับของวงเกิร์ลกรุ๊ปเกาหลีใต้อย่าง Blackpink นะครับแล้วก็เป็นแรปเปอร์ด้วย เขาก็ลงประวัติของน้องลิศเอาไว้นะครับเขาบอกว่าน้องลิศเนี่ยเกิดเมื่อวันที่ 27 มีนานะครับปีพ.ศ.
2540 นะครับ มีชื่อว่าปราณปิยานะครับ ซึ่งเกิดในจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เมื่อตอนเด็กก็มีการเปลี่ยนชื่อใหม่เป็นลลิสานะครับ ลงไว้ทุกอย่างนะครับ แม้กระทั่งประวัติของคุณพ่อเลี้ยงนะครับเขาก็ลงไว้ว่าเป็นเชฟชาวสวิสชื่อดังระดับโลกนะครับ คุณมาโก้นั่นเองครับ ตรงนี้เขาจะลงประวัติของลิซ่าเอาไว้นะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเกิดเลยนะครับ จนถึงเข้าโรงเรียนนะครับ แล้วก็เล่าไปเรื่อยๆนะครับว่าน้องเนี่ยมีการเข้าร่วมการประกวดเต้นมากมายนะครับ เข้าแข่งขันหลาย ๆ ที่นะครับ ต่อมาน้องก็เข้าเต้นในชื่อวีซ่าคูนะครับ ก็เป็นกลุ่มที่เต้นของน้องๆนั่นเองนะครับ พวกเขาได้พบกับแบมแบมจากกลุ่ม GOT7 ด้วยแล้วกลายเป็นเพื่อนกันนะครับ เขาก็เล่ายาวมาจนถึงว่าลิซ่าเนี่ยเป็นเพียงคนเดียวที่รับเลือกจาก 4,000 คนนะครับในการออดิชั่นของ YG ประเทศไทยนะปี 2010 น้องเป็นเด็กฝึกมาแล้ว 5 ปี 6 เดือนนะครับ ในปี 2559 เนี่ยน้องได้เดบิวต์ในฐานะนักเต้นหลักและนักแรปนะครับของวง Blackpink นั่นเอง น้องเป็นเด็กฝึกไอดอลต่างชาติคนแรกที่ปรากฏตัวใน YG Entertainment ด้วยนะครับพอจบจากเรื่องYG กับ Blackpink นะครับเขาก็ยังเล่าในมุมประวัติของการเป็นแฟชั่นไอคอนด้วยนะครับ ไม่ว่าการที่จะได้เป็น brand ambassador ของ Celine นะครับจนมาเป็น global brand นะครับเล่ายาวไปจนถึงที่น้องได้เข้าร่วมงานของ Prada ที่มิลานแฟชั่นวีคเลยนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ จริงๆ ข้อมูลมีเยอะกว่านี้มากนะครับ เขาลงไว้หมดทุกอย่างแม้กระทั่งประวัติการขึ้นปกนิตยสารนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Harper Bazaar China นะครับ Nylon Japan นะครับ Vogue Korea Vogue Japan นะครับเขาลงเอาไว้หมดเลยนะครับ และเขาก็ลงปิดท้ายไว้ว่าลิซ่ามโนบาลคนนี้เป็นคนดังของไทยนะครับ เป็นศิลปิน K-POP ที่มีผู้ติดตามมากที่สุดใน Instagram นะครับ โดยมีผู้ติดตาม 52.3 ล้านคน อันนี้ในข่าวลงเนี่ยอาจจะไม่ตรงกับความจริงนะครับ เพราะว่าความจริงนะปัจจุบันอัปเดตล่าสุดเนี่ย 53 ล้านแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้ครับเกี่ยวกับสื่อที่นำเสนอประวัติของน้องลิศของเราเอาไว้แบบยาวเหยียดนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อใครอยากเข้ามาอ่านประวัติของน้องที่เขาลงเอาไว้นะครับ ก็มีเยอะจริง ๆนะครับ เรียกได้ว่าตั้งแต่น้องเกิดน้องเปลี่ยนชื่อ น้องเป็นพรีเซนเตอร์น้องเป็นเด็กฝึกนู่นนี่นั่นเขาลงเอาไว้หมดเลยนะครับ ก็เพื่อที่จะถ่ายทอดให้คนในประเทศของเขาเนี่ยได้อ่านและรู้จักกับน้องของเราได้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะงั้นย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ พวกแอนตี้ที่บอกว่าน้องก็ไม่เท่าไหร่นะครับ คุณทำได้เหมือนน้องหรือเปล่านะครับ ไม่มีใครมานั่งหาประวัติแอนตี้อย่างพวกคุณแน่นอนครับ ผมรับรองได้เลย คลิปนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ